ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะไปเอาของที่สาขาสุนีนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรมาบ้าง ก็ต้องรอติดตามดูนะคะ <sighs> บรรยากาศก็ร้อนมากเลยค่ะ ดูนะคะ <sighs> โอ้ แสงเข้าหน้าเต็มเลยค่ะ ต้องทำใจนะคะ <sighs> ออกไปนี่คงจะแดดมากๆเลย แล้วพบกันที่สุนีนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปสองคนค่ะ แล้วก็จะไปกินข้าวด้วย อย่าลืมติดตามนะคะว่าเราจะไปกินอะไรที่สุนีนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำว่าอะไรอร่อยที่สุนีนะคะ ไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงสุนีแล้วนะคะ อยู่ลานจอดรถค่ะ เราขับขึ้นมาจอดที่ชั้นสี่เลยนะคะ เพราะว่าขี้เกียจเดินค่ะ แล้วก็จะไปเอาของนะคะ นี่ก็ใบโอนนะคะ แล้วก็จะไปดูกันเลยค่ะว่าสาขาสุนีเราอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ เดินลงบันไดแป๊บนะคะ เดี๋ยวจะตกค่ะ ไปดูกันค่ะ ขอเวลาเดินสักครู่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ป้ายสีส้มๆนั่นเองค่ะ นั่นก็คือสาขาสุนีนะคะ ก็จะมีอยู่สอง สองที่นะคะ ก็จะมีสุนีโปรแล้วก็สุนีนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปเอาของกันเลยนะคะ ก็จะไปเอาของกับพี่ที่ทำงานนะคะ
เพราะว่ามันต้องรอคิว บ่แล้วเดี๋ยวของผมผมก็ขอคิวอีกอันหนึ่งผมให้ไปแล้วเด้อ
เราก็ถึงแล้ว แต่ว่าเราจะยังไม่กลับนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้ว แล้วก็จะไปหาอะไรกินที่ชั้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะพาไปดูอีกซุนีนะคะ ก็จะมีอีกสาขาหนึ่ง ใกล้ๆจะถึงแล้วล่ะค่ะ นี่นะคะอีกสาขาหนึ่งนะคะ ก็จะไปพาไปสัมภาษณ์พี่ที่ทำงานนะคะ จะเอ๋
อ้าวว่าไง
นี่ค่ะ ฮาย สวัสดี
สวัสดีไผ
<laughs> ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปส่งครูอยู่ค่ะ
อ๋อ
นี่คือพี่นันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะโอ้ขอโทษ
สวัสดีครับ
นี่ รอค่ะ
ทำงานดีไหมคะ
น้องทำงานดีครับน้องทำให้เกรดสี่ไปเลยครับ
<laughs>
นี่เกซี่
มา เยี่ยมไปเลยค่ะ ให้เกียรติสิบเลย หิวน้ำ
เย้อาเย่
หน้าไม่แห้งวันนี้
ตอนนี้เราก็จะลงลิฟต์นะคะ กำลังจะกดลิฟต์นะคะ นี่ รอลิฟต์สักครู่หนึ่งนะคะ ลิฟต์กำลังลงมาค่ะ เอ่อ
หิวข้าวแล้วค่ะ
รอแล้วก็รอแล้วก็รอนะคะ นี่ค่ะ ลิฟต์เปิดแล้วนะคะ กำลังจะกดลิฟต์ลงนะคะ โอ้วิ่ง ขึ้นลิฟต์สภาพเราก็จะประมาณนี้นะคะ <sighs> ถึงชั้นสองแล้ว ถึงชั้นหนึ่งแล้วค่ะ นี่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ เรากำลังจะเดินไปศูนย์อาหารที่สุนีนะคะ แล้วเจอกันนะคะว่าเราจะกินอะไร นี่นะคะคืออาหารเที่ยงของเรานะคะก๋วยจั๊บ ถ้วยละสี่สิบห้าบาทนะคะ อืม ได้เยอะมากเลยค่ะ ดูสิคะ น่ากินมากเลย ขอตัวไปกินแป๊บหนึ่งนะคะ หิวมากๆเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้ ไว้ติดตามนะคะว่าฝนจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ จะเป็นส่งของหรือว่าแนะนำอะไรเกี่ยวกับร้านนะคะ รอติดตามกันได้นะคะ ตอนนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ